โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านยางโล้นเจริญราษฎร์ไพบูลย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านยางโล้นเจริญราษฎร์ไพบูลย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง โดยการนำของนายสุดสาครชัยมัชชิม ผู้อำนวยการ และนายชวลิตยิ้มแย้ม รองผู้อำนวยการ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบแปด คน และมีบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบแปด คน ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีมาตรการด้านการป้องกัน ดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการมาตรการป้องกันอย่างเข้มแข็ง โดยได้บูรณาการความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด เข้าสู่หลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อให้เยาวชนมีความตระหนักรู้ถึงพิษภัย และแนวทางป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติด นอกจากนี้เรายังจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น กิจกรรมกีฬา ดนตรี ศิลปะ และจิตอาสา มาตรการด้านค้นหา โรงเรียนมีมาตรการคัดกรองและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด โดยการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนทุกคน และมีการเฝ้าระวังพฤติกรรมที่อาจเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติด เราใช้แบบสอบถามและการพูดคุยเชิงลึก เพื่อระบุนักเรียนที่อาจต้องการการช่วยเหลือ ทั้งนี้ยังมีการสุ่มตรวจสารเสพติดอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม เพื่อสร้างความมั่นใจว่าโรงเรียนของเราปลอดภัยจากสิ่งเสพติด มาตรการด้านรักษา สำหรับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนของเรามีศูนย์ให้คำปรึกษา คลินิกเสมารักษ์ ที่ให้บริการด้านการปรึกษาเชิงลึก และให้ความช่วยเหลือในกรณีที่พบพฤติกรรมเสี่ยง นอกจากนี้เรายังร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เพื่อให้การดูแลและบำบัดอย่างเหมาะสม มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีระบบเฝ้าระวังที่เข้มแข็ง โดยมีตู้เสมารักษ์ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนและบุคลากร ร่วมกันแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด และพฤติกรรมเสี่ยง นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการเฝ้าระวังที่ประกอบด้วย ครู นักเรียน และผู้ปกครอง ที่ร่วมมือกันสอดส่องดูแล ป้องกันปัญหายาเสพติดในโรงเรียน มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้กำหนดนโยบายและแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และดำเนินกิจกรรมร่วมกัน ตลอดจนกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผล โดยมีความมุ่งมั่น พัฒนาโรงเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย มีความสุข สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่เยาวชนไทยสืบไป